มาเหมือนหนูรู้เลยอะลูก อ่ะ ใคร capture แล้วกดศูนย์ศูนย์นี้นะ เล่นแค่ฮานอยปกติและ วี ไอ พี นะคะ ศูนย์ ใครแคปแล้วกดศูนย์ค่ะ ใครแคปแล้วกดศูนย์ นะคะใครแคปแล้วกดศูนย์ ตามได้ที่สองฮานอยเท่านั้นย้ำว่าตามแค่สองฮานอยเท่านั้นถ้าศูนย์มาปกติแล้วหยุดเลยถ้าไม่หยุดตามเบาๆที่ วี ไอ พี ศูนย์แต่วันนี้มั่นใจที่ศูนย์ฮานอยปกติมากๆศูนย์นี้เล่นแค่ฮานอยปกติและ วี ไอ พี นะคะเม็ดเดียวศูนย์เจ็ดค่าไก่เมื่อกี้เจ็ดร้อยยี่สิบตัดเล่นเอาศูนย์เจ็ดเลิศไหม เลิศศูนย์ค่ะใครแคปแล้วพี่น้องกดศูนย์ค่ะอ่ะแคปแล้วกดโอ้โอ้แคปแล้วกดศูนย์นะคะ อืม โอเค จบ รู้เรื่องศูนย์ตัวเดียว